.37 นะครับ มาดู DX เบอร์ 88 ใช่ป่ะใครครับตู่เอเชีย พร้อมครับ ตู่นี่สังเกตจากการเบิ้ลนี่แสดงว่าใช้อีซูซุ เพราะว่าอีซูซุชอบเวลาเข้าเกียร์ต้องเบิ้ลเหมือน10 ล้อหน่อยโอ้โหไปได้ดีครับ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมเบากว่าเดิม โอ้เครื่องเดิมก็ขับได้ครับดูดีนะครับ สำหรับผู้ชมที่อยู่นอกสนามนะครับถ้าเกิดมีโอกาสก็ขับเข้ามาข้างในดีกว่านะครับจะได้ปลอดภัยโดยบนเส้นทางเขาด้วยนะครับ เรามีลานที่จอดรถในให้พอเพียงพอนะครับเข้ามาดูในสนามจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ สวยครับ ปึ๊บ ดูละ5597ครับโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ สร้างโจทย์สร้างปัญหาให้กับ